เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเเท็บoppo ฝากกดติดตาม และเลือก และกดที่กระดิ่งและเลือกคำว่าทั้งหมดข้างบน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงเเท็บoppo ไปดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม สวัสดีครับพบกับช่องสปริงเเท็บoppo เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox กับ FC นะครับ อี พี ที่หกนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับผม ไป โอ้
โอเคครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเราจะมาดูกันนะครับ
ใครจะ ใช่ครับ
โอเคครับคุณจะแบบว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ก็ไม่รู้ครับ แต่คุณต้องมายืนที่ขาวๆไหมครับ เพื่อจะไปตรงนู้นกันพร้อม
เพิ่ม หน่อย
ในในด่านที่ที
อย่าเพิ่ม
เอ็น ที นะครับ มันจะเป็นด่านที่เราต้องมาเหยียบว่าเสียงดวงนะครับ ว่าใครจะตกไปนะครับ
Three, two, one,
ก็ โอเคผมตกไปชั้นสองแล้วตอนนี้ รีบไปตรงนี้ไป เจ้า โอ้
โอ้
ไอ้
จังเลย
พระเจ้าพระเจ้า มันบ้ามาก เออผมขึ้นมาผมขึ้นขึ้นมาชั้นชั้นหนึ่งกันเมื่อกี้ เอาลงมาชั้นสองเหมือนเดิมแล้วเอ้ย ลงมาชั้นสุดท้ายแล้วสวยแล้วเออขึ้นมาชั้นสองแล้ว
ตอนนี้ไปแล้ว
เออไอ้ยัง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 โอ้ยสิ ฟัก อ้า ตายแล้วครับ
โอ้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 ทำไมผมเพิ่งเริ่มโอ้ท่านเน็ตท่านเน็ตแหลกขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ้ my god เพิ่งเริ่ม ช่วยด้วย
ก็นะครับสำหรับใครนะครับ
ได้ช่วยหน่อย
ที่อยากเล่นกับ เอฟ ซี ผมนะครับ โอเคขึ้นช่องมานะครับ นะ ไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ ผู้ที่มาสนับสนุนคลิปนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนนั้นผมก็ไม่สามารถทำคลิปนี้ขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ด่านต่อไปก็เริ่มจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม
นะก็ฝากติดตามกัน
ไปดูกัน ไปกันเลย
จะเป็นครับ
โอ้โหมาเริ่มนะครับตอนนี้ two one go โอ้สวยแล้วทีนี้สวยแล้วตรงนี้มีมีแต่ระเบิด ที เอ็น ที ตั้งเพ สวยแล้ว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  What the
ผมได้ครับตอนนี้โอ้โหผมผมตกครับ
โอเคขึ้นมา โอเค เฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยเกือบไป
ท้อง
ต้องขึ้นไปชั้นบน
นี่ขึ้นแล้วผม
เฮ้ยมัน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 ขึ้นชั้นบนได้ เฮ้ยเจ๊กลงมาชั้นล่างอีกแล้วเฮ้ย no ไม่นะ
โอ้โอ้ไม่นะ
ผมตายแล้ว
โอ้โอ้ เรียบร้อย ลาก่อย
โอ้ตรงนี้มันคือตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยคุณครับตรงนี้เหมือนหนังผีเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
คุณเอามาดูครับตรงเนี้ย
ไหนผมตัดแล้ว
จะนับเวลาถอยหลังสิบสามวินะครับ โอเคผมจะตัดตอนนี้ผมเริ่มเลยนะครับ
ใกล้ๆแล้วนะฮะ
โอเคครับด่านนี้ก็จะเป็นด่าน
เหมือนว่า
ผมว่าผมน่าจะได้เล่นนะครับ
ว่าคุณสปริงอยากได้ แต่ตอนนี้ผมกับเป็นทายาท
ต้องได้เล่น ผมต้องเล่นให้ได้
ไม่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  ไม่ครับไม่ ด้านในผมยังเป็นซูซี่นะ อืมด้านในผมยังเป็นซู
Three,
ได้แต่ว่า
Two one
go!
วิ่งเร็ว โอ้ชิต
ลงแล้วโอ้โอ้ไม่ก็
ต้องขึ้นไปข้างบน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้บ้า พระเจ้าพระเจ้า
ขึ้น
ขึ้นไปสิ
โอ้โอ้
โอเค
โอ้โอ้
เฮ้ย เฮ้ยบ้าปะเนี่ย เฮ้ย ตกไปแล้ว
เร็ว
ผมตายก่อนเคลื่อนเลย ผมก็จะตัดไปตอนที่ใกล้จะเริ่มเกมนะครับโอเคไปโอเคครับด่านต่อไปก็จะเริ่มเลยนะครับ คุณห้ามให้เกินสิบสี่นาทีนะครับ โอเค
ท่านผู้ชมครับก็
เราจะไปเริ่มกันนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะ เราจะไปปล่อยพักในนี่กันนะฮะโอ้ยโชว์กล้ามไม่ได้
โอเคไปแล้ว
จะตกไป
เย่
Three,
ชู
one,
วิ่งเร็ว
go!
เรามีอยู่ แล้วแล้วผมไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
รีบวิ่งแล้วจังหวะนี้ ไม่มีใครจะมาต้านทานของอันนี้ได้โอ้ย โอ้ย บ้าปะเนี่ย โอ้ยตกมา ขึ้นไปโอเคขึ้นอีก
เราสาม
ตัวขึ้นให้ได้ เฮ้ย มาขึ้นบนนี้ เราไปที่ขึ้นโอเค ที่ขึ้นที่ขึ้นที่ขึ้นเออ ผมตาย ตายแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมเล่นตาย ตายแล้วเริ่มตายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ใกล้เริ่มนะครับโอเคไป
ตายแล้ว เกลียด
โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมาเล่นกันแล้วนะครับ
มันปวดมือมากกว่า
โอเค
จุกรูจุกใกล้ใกล้จะเริ่มแล้วนะ
โอเคใกล้เริ่มเลยครับ
โอเค โอ้น่าสนใจนะอ๋อแซกโซโฟน
เริ่มแล้ว ไปกันเลย
เริ่มแล้ว
Three, two, one,
go
go!
ไปเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ที่ ที่
รู้สิ
มันโลก วิ่ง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 
พี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนเฮ้ย no
วิ่ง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 
ต้องวิ่งไปพี่ตูนเท่านั้นด่านด่านเนี่ยครับต้องวิ่งไปพี่ตูน วิ่งไปพี่ตูนโอ้ พระเจ้ามันบ้ามาก เต็ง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  น่าน่าไอคลิปนี้น่าจะเอาเพลงที่ผมส่งไม่ใช่น่าจะเอาเพลงที่ผมที่เพื่อนผมลงไปครับเอาเอามาใส่ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ของผมครับน่าเอาลมมากเลย Oh no no โอเคนะครับแต่ผมก็จะตัดไปตอนนู้นเหมือนเดิมนะครับโอเค โอเคครับเราใกล้จะเริ่มแล้วนะครับโอเค เราจะไปเอ่อต่อไปนะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปกันเลยไปแล้ว
โอเคอุ้ย
Three,
two,
one
one,
go
go!
ไปเร็ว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  รีบเดินอุ้ย no ผมจะต้องหาตรงที่มันอุ้ย โอเคบินไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ลงพอดีเลยไม่ได้ไม่มีโชคโชคก็ไม่มีเลย
ว้า ถ้าถ้าถ้าจะปิดแล้วบอกผมนะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ ข้างบนเอ้ย ทั้งหมด นะครับเพื่อไม่ให้คลิปใหม่จากช่องสปริงเเท็บoppo นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย